สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆสร้างเสื้อแขนกุดนะคะ เป็นเสื้อแฟชั่น แขนจะล้ำนิดหน่อยนะ เพื่อนๆสร้างเสื้อตัวปล่อยขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อนๆดูที่ EP 178 นะคะ วิธีสร้างเสื้อตัวปล่อย สัดส่วนที่จะบวกนะคะ ให้เราบวกตามสัดส่วนของเรานะคะ รอบอกบวกอยู่ที่6ถึง8ถึง10 cm นะคะ ในส่วนของหน้าอกนะ ในส่วนของสะโพกนะคะ บวก5ถึง6ถึง8 cm ตรงนี้นะคะ วิธีสร้าง จุดต่างก็คือตรงวงแขนก็คือในส่วนของรักแร้เพราะว่าเป็นเสื้อแขนกุด ตรงนี้เราจะบวกไม่เยอะนะคะ ก็จะบวกอยู่ที่3เซนในส่วนของรอบรักแร้สำหรับคนอก32 นิ้วไซส์ S นะคะจะบวกอยู่ที่3เซนถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็บวกเถิบขึ้นมา3เซน4เซน5เซนตามสัดส่วนของเรา อย่าบวกเกินนั้นนะคะรักแร้จะหลวมไปและจะโป๊เพราะว่าเป็นเสื้อแขนกุดนะตัวนี้ก็ไปต่อนะ เราสร้างเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กำหนดความยาวตามที่เราต้องการนะคะตัวนี้ก็จะกำหนดอยู่ที่เส้นสะโพกบนนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้ อาจจะตัดออกไปก่อนนะ ขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะคะ สังเกตได้ว่าตรงตัวเสื้อตรงแขนเขาจะล้ำนะคะมาดูเทคนิคการปิดและก็แยกให้ชายเสื้อบานนะคะให้ชายเสื้อบาน ขออนุญาตหมุนนะคะพอเราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย ตรงส่วนของรักแร้นะคะ เราจะต้องปิดเกล็ดนะ จะต้องปิดเกล็ดกันตรงนี้จะปิดเยอะหน่อยนะคะ ชิ้นหน้าจะปิด ขีดเส้น จากเส้นบ่าแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดเส้นบ่าของเรานะคะ เส้นบ่าหน้านะคะ บ่าหน้า จะปิดอยู่ที่1เซนครึ่ง 1.5 cm นะคะ จากจุดยอดอกของเราขีดเส้นลงมาจุดยอดอกนะคะ วัดขึ้นมาประมาณ1เซนครึ่งประมาณนี้จากจุดนี้นะคะ ประมาณ1เซนครึ่ง ปิด กว้างที่1เซนครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ปิดมาถึงยอดอกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นกระจุกแหลมอยู่ตรงนี้ ในส่วนของคอชิ้นหน้านะคะ อาจจะปิดอยู่ที่1เซน ปิดกันอ้าอยู่ที่1เซนในส่วนของคอตรงนี้นะ นี่ค่ะ ขีดยาวหาเส้นยอดอกเลยนะคะ ขีดยาวหาเส้นยอดอกเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เก็บอยู่ที่1เซนกันอ้า นะคะ 0.75 หรือ1เซนได้หมดนะคะ ตัวนี้เสื้อจะเป็นเสื้อคอปาดติดคอนะคะ คอจะไม่ได้ลึกมากนะคะ แต่ต้องเก็บนะ เดี๋ยวเขาอ้า ขีด หาเส้นยอดอกเลยนะคะ สังเกตไหมคะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าตรง เส้นการปิดคอเนี่ย เราจะขีดถึงเส้นยอดอกเลย แต่เส้นรักแร้เราจะไม่ถึงยอดอกนะ วัดเอียงจากเส้นยอดอกขึ้นมาประมาณ1เซนครึ่งนะคะ ไม่งงนะ ก็ไปต่อนะคะ พอเราปิดและ ขีดในส่วนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคะเราก็จะเก็บรักแร้เช่นกัน นะคะเราก็จะเก็บรักแร้เช่นกัน ขีดเอียงวัดจากข้างนะคะตรงจุดนี้เพื่อนๆสังเกตนะ จากจุดเนี้ยตรงหน้าอกนะคะเพื่อนขาตรงหน้าอกเนี่ยหาเส้นข้างเนี่ยแล้วก็แบ่ง3ช่องเนี่ยหาร3นี่ค่ะ นะคะ หาร3เทคนิคการปิดนะตรงนี้ไม่มีสูตรนะคะไม่มีสูตรนะเราขีดหาเส้นบ่าค่ะ ขีดหาเส้นบ่า นะคะปิดอยู่ที่1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่ง3นะคะแล้วตีตรงนะคะ ตีตรงลงไปหาชาย นะคะตีตรงลงไปหาชาย ความยาวของเสื้ออยู่ที่เส้นสะโพกบนอันนี้เป็นเสื้อความยาวของเสื้อนะคะเดี๋ยวค่อยแต่งเส้นนะเดี๋ยวก็จะปิดตรงนี้ออกไปก่อน ตัดออกไปก่อนนะคะ เช็ครอบ รักแร้นะคะ จะให้เขาแหลมเขาจิ้มนะนี่ค่ะ เสร็จแล้วตรงส่วนเสื้อแขนกุดตัวนี้นะคะ เวลาก็สร้างเสร็จก็จะปรับไหล่ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเสื้อมีแขนหรือไม่มีแขนนะคะแต่สำหรับช่างพี่ๆท่านอื่นๆนี่ก็ไม่รู้นะแต่ส่วนตัวก็จะปรับไหล่ทุกครั้งนะคะก็คือการปรับไหล่อย่างที่ทุกครั้งที่ปรับนะคะก็จะให้ชิ้นหลังนะสูงกว่าชิ้นหน้า1ถึง1เซนครึ่ง1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะก็จะปรับไหล่นะคะ ปรับไหล่ก่อน ทุกครั้งนะคะก็จะปรับไหล่ นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นมีแขนหรือแขนกุดก็จะปรับนะจากจุดนี้มาจุดนี้เราก็วัดเลยว่ากี่นิ้วกี่เซนแล้วหาร2นะคะหาร2นี่ค่ะ หาร2นะคะได้เท่าไหร่แล้ววัดขึ้นมาจากชิ้นหลังนี่ค่ะ ติ๊ก ชิ้นหลังบวก1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะ นี่ค่ะให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1ถึง1เซนครึ่งหรือประมาณครึ่งนิ้วตัวเลขตัวเดียวกันค่ะนี่ค่ะก็จะปรับเลยนะ เอาออกมาเลย แล้วก็วัดเลยจากชิ้นหน้านี้ลงมาเท่าไหร่ นะคะเราก็ยกชิ้นหลังขึ้นมาเลยเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะ ขีดเรียวหาเส้นคอค่ะ เส้นนี้ไม่เอา นะคะชิ้นหน้า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะก็ขออนุญาตลบออกนะ ขออนุญาตลบชิ้นหน้าออกนะคะ ทีนี้เราจะมาปิดในส่วนของเกล็ดนะในส่วนของเกล็ดชิ้นหน้าก่อน ปิดแล้วจะวาดคอนะคะคอตัวนี้จะเป็นคอปาดติดคอเลยนะเพื่อนๆจะใช้เป็นคอปาดหรือคอกลมก็ได้แล้วแต่เรานะคะในส่วนของชายเสื้อนะคะในตัวแบบของเขานะเขาจะดีดข้างคือเขาจะบานอยู่ช่วงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตหมุนนะคะเขาจะบานอยู่ประมาณนี้เขาไม่ได้ บานออกตรงกลางหน้านะเราก็จะแบ่ง3ช่องนี่ค่ะ นี้นะนี่ค่ะ นะ ตัวชิ้นหลังเราแบ่งแล้วขีดตรงลงมานะคะไอ้ตรงชายเสื้อเนี่ยเราก็แบ่ง3นี่ค่ะ3แล้วก็ขีดเลย มันจะเอียงนะคะเราจะไม่ถ้าตีแต่จากเส้นอกห่างมันจะตรงมาแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราหาร3เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ชายเสื้อเข้าบานตรงด้านหน้าให้เขา ตรงข้าง ตรง เอียงเอี้ยวมาด้านข้างนิดหน่อยค่ะในส่วนที่เขาจะแยกบานนะตรงชิ้นหน้านะคะเพื่อนค่ะเนี่ยตีแบบนี้นะอันนี้คือเส้นตรง ตรงนี้อาจจะเป็นเส้นตรงแต่เราจะไม่แยกตรงเส้นตรงในส่วนของชายเสื้อที่จะตีบานนะคะ พอเสร็จแล้วนะอันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะ ชิ้นหลัง นะคะ ตรงแขนรักแร้ชิ้นหลังจะปิดตรงเส้นหน้าอกนะคะ นะตรงเส้นหน้าอกตรงนี้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้อกเขาบานออกไปเยอะรวมเยอะเพราะว่าเราบวกรวมแล้วจะปิดมาอยู่ตรงจุดนี้ตรงเส้นอกนะ ทีละขั้นตอนนะคะ เป็นเสื้อแฟชั่น ตรงจุดยอดตรงยอดอกของเส้นคอนะคะปิดให้ถึงยอดอกเลยนะขีดหาเส้นอกเลยค่ะ ยกเว้นตรงรักแร้นะคะ ตรงนี้ถ้าปิดยาก แล้วก็ตัดเลยนะให้เขาแยกบานออกไป นี่ค่ะ จะได้วาดคอได้ง่ายแล้วก็การวาดแขนเราได้ง่ายขึ้นนะคะนี่ค่ะ สังเกตได้ว่าเขาจะแยกในส่วนของ ไม่ได้แยกทั้งตัวนะในการความบานของชายเสื้อนะคะ ในส่วนของแขนนะคะแขนเสื้อ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อกเป็นลูกนะ อันนี้ก็จะบอกแบบ2แบบเลยนะอกเป็นลูกๆอ่ะเราจะปิดตรงนี้เยอะหน่อย พอเราปิดตรงนี้เยอะหน่อยถ้าเราแยกตรงชายตรงนี้มันจะทำให้ชายเสื้อนะบานเยอะ นะคะถ้าเราไม่ต้องการชายเสื้อบานเยอะนะคะ เราจะมาแยกตรงนี้เสริมตรงข้างนะคะ แยกตรงนี้เสริมอันนี้ก็จะบอก2วิธีนะคะ2แบบนะคะหรือเราไม่แยกก็ได้ถ้าเราต้องการชายเสื้อตรงนี้ให้เขาบานเยอะหน่อย นะคะ เราไม่แยกก็ได้เราก็เอาบานเยอะแต่ถ้าเราไม่ต้องการบานเยอะนะคะเราจะแยกตรงนี้เสริมเพื่อที่จะหุบตรงปลายตรงนี้เข้ามาอีกนิดหน่อยไม่ให้เขาบานเยอะนะคะ อันนี้มันเป็นเทคนิคการทำแพทเทิร์นของช่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เย็บเกล็ดตรงนี้ปิด นะคะเราจะทำเกล็ดตรงนี้นะเสริม แป๊บหนึ่งนะคะ ทีละจุด แทรกกระดาษเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องการบานนิดหน่อยเราจะมาเย็บเกล็ดตรงส่วนของด้านข้างเนี่ยเสริมนะคะ หรือเราจะมาเย็บเกล็ดข้างเราต้องการเสื้อบานเยอะเราก็แยกตรงนี้ออกไปให้หมดเลยนะคะแยกออกไปให้หมดเลย อันนี้มันแล้วแต่เราแต่ถ้าในแบบเขาบานไม่เยอะเขาแยกนิดหน่อยเขาแยกนิดหน่อยเราจะมาทำเกล็ดตรงส่วนของด้านข้างเสริมนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตเสริมกระดาษนะคะ ในส่วนของเกล็ดตรงนี้นะคะชิ้นหน้านะเพื่อนๆสังเกตเนาะตรงนี้จุดยอดอกของเรา ตรงเกล็ดที่เราจะเสริมตรงนี้วัดออกมาเลยนะคะประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนจากยอดอกนะคะวัดออกไป นะคะ2เซนครึ่งถึง3เซนประมาณนี้ นะคะ แล้วเราตีเกล็ดเพื่อที่เราจะไปเย็บใส่ตัวผ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะไม่ขีดเกล็ดมาถึงจุดยอดอกนะคะเดี๋ยวจะเป็นกระจุกตรงยอดอกมันจะแลดูไม่สวยนะอย่าลืมนะคะตรงนี้วัดออกไป2เซนครึ่งถึง3เซน4เซนก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ ประมาณนี้แต่จะไม่เกินนั้นนะคะเพื่อนขาจะไม่เกินนั้น นี่ค่ะแล้วก็พับเกล็ด ในส่วนของชายนะคะ ปิดเกล็ดหลังนะคะ แยก ในส่วนของชายเสื้อเราต้องเช็คด้วยนะคะว่าเข้าบานน่ะด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเขาแตกต่างกันเยอะกี่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะต้องเช็คด้วยนะ ขออนุญาตเสริมกระดาษนะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องไว้นะคะ ก็แบ่งปันให้ดูตามหน้างานที่ก้อยทำ เผื่อจะได้เป็นแนวทางในการทำแพทเทิร์นให้เพื่อนๆมือใหม่ได้นะคะ พอเราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยเราเช็คเลยนะคะว่าความกว้างของชายเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังเนี่ยเขาเท่ากันไหม นะคะเขาเท่ากันไหมเช็คเลยนะคะจากจุดนี้ เท่ากันไหม ชิ้นหลังเราแยกตรงนี้มันเยอะเกินไปประมาณ1 เซนครึ่งเก็บเข้ามานะคะ เก็บเข้ามานิดหน่อยตีเรียวหาเส้นหน้าอกนะเส้นนี้เราไม่เอาเราก็จะมาแต่งในส่วนของชายเสื้อนะคะ ด้านข้างเก็บขึ้นเลยนะคะเพื่อนขาเก็บขึ้นเลย1เซนนะคะประมาณ1เซนนะคะ ตรงนี้1เซนแล้วขีดโค้งแต่งเส้นชายให้สวยงามนะคะ เราจะไม่ใช้เส้นตรงนะ นี่ค่ะ แต่งเลยค่ะ ชายเสื้อของชายเสื้อเนี่ยจะดีดบานเล็กน้อยนะ เช็คในส่วนของ รักแร้นะคะนี่ค่ะให้เข้าเท่ากัน ขีดแต่งโค้งชายด้านหลังใหม่ค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะ ความบานของชายเสื้อขึ้นอยู่กับสัดส่วนของสะโพกของเรานะคะตัวนี้ของก้อยไซส์เล็กนะ พอเราทำได้ชายเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาวาดในส่วนของคอนะคะ คอ ที่เราปิดไปเขาจะ เป็นกระดาษขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็ตีเส้นตรงขึ้นมาเลยค่ะ นะคะตัดออกไปเลย แขนเสื้อเขาจะไม่ได้ล้ำเป็นโค้งนะเขาจะเป็นเส้นตรงนิดหน่อยนะคะตรงนี้เป็นแขนปกตินะคะที่เรา ทำขึ้นมาแขนนี้เป็นแขนปกติ ติดไว้ก่อน วาดคอก่อนนะคะคอ มันจะอยู่ตรงเส้นจุดปุ่มคอนะคะ ถ้าในแบบเขาจะวัดขึ้นมาเหนือตรงนี้ นะคะ อันนี้ฐานคอ ก้อยวาดตามแบบเลยนะคะเพื่อนขาตามแบบเลยนะ วัดขึ้นมา1เซนครึ่ง นะคะความกว้างของคอวัดออกไปค่ะ4เซน นะคะ4เซน ถ้าในแบบนะคะวัดขึ้นจากฐานคอขึ้นมา1เซนครึ่งคอกว้าง4เซนนะคะแล้วก็โค้งเลย คอเขาจะติดคอนะคะคอปาดติดคอนี่ค่ะ นะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่ชอบติดคอเราก็วาดตามชอบของเราเลยนะคะตรงนี้ แขนเสื้อนะคะ วัดล้ำเข้ามา เขาจะเป็นแขน จากปลายไหล่นะคะวัดเข้ามา5เซนจากปลายไหล่วัดเข้ามา5เซนค่ะ ตรงนี้เป็นรักแร้ของเราที่เราสร้างเสร็จนะตรงนี้ นี่ค่ะ โค้งเลยค่ะ โค้งกินเส้นบ่านะคะ แขนเขาจะกว้างหน่อยนะนี่ค่ะโค้งกินเส้นบ่า ถ้าอยากได้เหมือนแบบเลยเราก็ขีด ให้เขาเป็นเส้นเอียง นะคะเป็นเส้นเอียงแบบนี้นี่ค่ะ แหลมไป ชิ้นหลังมาร์กไว้เลยนะคะ รักแร้จะไม่ได้โค้งนะคะจะไม่ได้โค้ง คอเขาจะติดนะวัดจากเส้นคอขึ้นมา1เซนครึ่งค่ะหลังจากนั้นนะคะ นำไหล่หน้าและไหล่หลังมาชนกันนะคะ ไหล่หลังก็ใช้เส้นที่เราปรับขึ้นมาแล้วนะคะ ที่เราปรับเรียบร้อย คอด้านหลังนะคะ ด้านหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่ด้านหลังก็กว้างออกไปเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ชนเลย นะคะ ไหล่ ติ๊ก นะคะ ติ๊กเลยคอตรงนี้ในส่วนของคอด้านหลังนะคะวัดลงมา1เซน1เซนนะคะจากจุดนี้วัดลงไป1เซนโค้งเลยค่ะ คอเสื้อตัวนี้สวมหัวไม่ได้นะคะต้องเจาะหลังนะ ตรงคอเสื้อนี้ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนก้อยนะคะอันนี้มันเป็นเสื้อของลูกค้านะเขาจะเอาตามแบบทุกอย่างก็คือในส่วนของคอ หลักๆแล้วอย่างเราเนี่ยไม่ใส่กันอยู่แล้วมันติดคอไปอันนี้มันเป็นเสื้อแฟชั่นของวัยรุ่นเขาใส่กันเนาะที่ก้อยวาดขึ้นมาของเพื่อนๆถ้าอยากได้คอที่ว่าปกติหน่อยก็วัดจากเส้นฐานคอลงมานะ2เซน3เซนก็ว่ากันไปเป็นคอกลมคอปาดก็ว่ากันไปแล้วแต่นะ ในส่วนของคอด้านหลังนะคะ เราวาดเสร็จแล้วเราจะมาโค้งในส่วนของแขนนะคะเท่าเดิม ไหล่ในส่วนของปลายหลังด้านหลังนะคะปลายไหล่นะด้านหน้าเราวัดเข้ามาเท่าไหร่ด้านหลังก็เท่ากันก็คือ5เซนนะคะไอ้ขอบแขนตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะคะเราใช้บรรทัดโค้งนะคะโค้งหาเส้น รักแร้กินเส้นบ่าเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตจาก เดี๋ยวนะคะ ก็ขออนุญาต สังเกตจากจุดของใต้วงแขนรักแร้ตรงจุดนี้ไหมคะ เขาจะตอนแรกที่เราโค้งของชิ้นหน้าให้เขาเป็นแหลมนะคะ หรือถ้าเราไม่เอาแหลมเราก็ใช้เส้นเดิมของเราเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะในส่วนของคอ ต่อมาในส่วนของชิ้นหลังคอเสื้อตัวนี้มันสวมหัวไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นเราจะต้องเจาะ จากเส้นคอที่เราวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะวาดลงไปเลยค่ะ12เซน นะคะ10ถึง12เซนนะคะ ได้เลยนะคะ10ถึง12เซน เจาะหยดน้ำ นะคะจะเจาะหยดน้ำด้วยอะไรก็แล้วแต่เอาที่เพื่อนๆถนัดนะเอาที่เพื่อนๆถนัดนะคะเจาะเล็กเจาะใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับเราหรือจะเจาะ สามเหลี่ยมลงไปธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะ เอาที่ความเหมาะสมของเรา เสื้อนะคะในส่วนของแขนนะ เราจะกุ้นแขนก็ได้ นะคะหรือจะหลบสาบก็ได้ ได้หมดนะคะการหลบสาบนะ สมมุติว่าเรากุ้นแขนแล้วก็ตัดผ้าเฉลียงปกติทั่วไปนะคะแต่ถ้าเราจะไม่กุ้นเราใช้หลบสาบวิธีตัดสาบนะคะเดี๋ยวก็จะบอกนะตัดเต็มแผ่นเลยนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะในส่วนของคอค่ะ ตรงนี้ก็ทำให้ลูกค้าก็จะให้ลูกค้าไปหลบสาบค่ะไปหลบสาบ นี่ค่ะ ขีดแขนให้ลูกค้าไป2แขนก็คือแขน ในส่วนของ ตรงนี้จะโค้งแหลมนะคะให้ลูกค้าไปเลือกเอา ว่าอยากได้แบบไหน แต่จะทำให้ลูกค้าไป2แบบในแบบของเขานะมันจะแหลมทิ่มลงไปมันจะแลดูโป๊ะมันก็แล้วแต่นะถ้าวัยรุ่นใส่เขาจะไม่อะไรเยอะนะ แต่ถ้าอย่างเราแม่บ้านใส่อะกลัวโป๊ะเราก็ไม่ต้องไปขีดแหลมเราก็ใช้เส้นตรงปกติทั่วไปของรักแร้ของเรานะคะในการตัดสาบนะคะตัดสาบ จากจุดนี้ อันนี้เกล็ดตรงนี้นะคะที่เราปิดเอาไว้เมื่อกี้แกะออกเวลาเราไปตัดอย่าลืมกลิ้งออกไปนะคะ กลิ้งเย็บเกล็ดนะคะส่วนนี้นะนี่ค่ะกลิ้งเย็บเกล็ดนะ ในการตัดสาบนะคะเพื่อนค่ะวาดเลย ถ้าเราตัดสาบนี่จะใหญ่ประมาณอยู่ที่2นิ้วนะคะนี่ค่ะ เริ่มข้างเลยนี่วนนะคะในการตัดสาบนะคะ ในส่วนของคอนะคะ2นิ้วนี่ค่ะ นี่จะเป็นสาบ เราตัดสาบลบนะคะตรงนี้เราก็วาดให้สวยหน่อยอันนี้ในส่วนของสาบนะคะอันนี้ก็วาดให้เป็นแนวทางนะคะ ด้านหลังก็เช่นกัน2 นิ้วถูกต้องไหมคะจากจุดนี้มา2 นิ้ว 3 นิ้วแล้วแต่เราแต่อย่าให้ใหญ่นะคะใหญ่แล้วรั้งนะสาบใหญ่รั้งนะคะเพื่อนขาเดี๋ยวจะมาถึงเกล็ดตรงนี้มันจะมีปัญหาเวลาเราไปกลับสาบมันจะรั้งอย่าให้สาบถึงเกล็ดนะคะถึงเกล็ดข้างนะคะเราวนเลยนะคะ วนแบบนี้เลยอันด้านหลัง อย่าลืมนะคะว่าด้านหลังเราจะเจาะหยดน้ำฉะนั้นสาบด้านหลังตรงนี้จะต้องใหญ่หน่อยนะคะรูปทรงมันก็ขึ้นอยู่กับมือเราจะวาดไปด้วยนะคะในการทำสาบเส้นตรงแบบนี้ นะคะ ถ้าเส้นตรงแบบนี้ ดูเขาแลดูใหญ่ไปสาบเขาจะเจาะอยู่ถึงประมาณนี้นะเราแต่งเลยนะคะแต่งโค้งนะคะโค้งมา ตัดสาบเป็นรูปทรงนี้เส้นนี้เราก็ไม่เอานะคะ นี่ค่ะแต่ถ้าเราทำเต็มแผ่นเนี่ยเราทำเต็มแผ่นตรงนี้มันจะตึงไหมเราก็โค้งขึ้นมาให้มีเนื้อผ้าที่จะเจาะหยดน้ำนะคะตรงจุดนี้ในส่วนของสาบนะนี่ค่ะ เลยนี่ค่ะเราก็วาดเป็นรูปทรงในส่วนของสาบตรงนี้ถ้าเป็นผ้าลินินนะคะไม่ต้องไปใส่ผ้าแก้วผ้ากาวนะโพ้งไปเลยนะคะโพ้งไปเลยตรงริมเนี่ยเราก็ใช้โพ้ง นะคะวิธีทำเสื้อแขนกุดนะแขนกุดแฟชั่นแบบตามหน้าปกเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนค่ะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะคะเวลาก้อยลงคลิปวิดีโอเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ